โอ
โอ้
้
จะซื้อกระโปรงยีนมาให้แล้วตัวยี่สิบกลัวไม่นุ่ง
ฉันจำได้ วันนี้อาจจะหิมะจะตกเย้
ที่บ้านอ่ะ
โอ้ อ้าวยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่อ่ะ
จีนฟังป่ะเนี่ย
เติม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 
ถามจีนไม่ได้หรอกไม่รู้เรื่อง
เธอกินแฮมเบอร์เกอร์อิ่มๆอย่างน้อยก็ไปเล่นหิมะดีกว่า เติมเติมเติม ไม่รอกันบ้างเลยนะโอ้ยลมเจ็บ เฮ้เงินก็ไม่ยอมจ่ายนะ ให้ฉันจ่ายคนเดียวได้ไงเนี่ย แพงก็แพงกินก็ต้องหลายชิ้น ไปเล่นหิมะให้สบอารมณ์สักหน่อยดีกว่า เฮ้ย ไม่สบอารมณ์ โหน้องสาวรอพี่ด้วยสิ เซ็ง น้องไม่รอน้องไม่รัก ไปเล่นหิมะดีกว่า เออ ฉันอยากไปเล่นหิมะจังเลยอ่ะฉันอาจจะได้ไปก็ได้นะเนี่ย ไปเล่นหิมะดีกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่หิมะจะตกเนี่ย ถ้าตกนะจะขอให้อุ๊ย จะขอให้ตกแบบแจ็คพอตไปเลย ถ้าแจ็คพอตนะฉันคงแบบจะขอบคุณมากเลยอะอยากแจ็คพอตจริงๆ แจ็คพอตด้วย สนุกสนุก แจ็คพอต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 ฉันชอบฉันชอบ ฉันชอบจริงๆใครมาเพิ่ม ที่นี่ไงที่มีหิมะให้เล่นนะ ไหนไปดูด้วยสิที่รักก็ไม่รอเลย ใครคือที่รักคุณมิทราบเมื่อ เฮ้ย พี่นี่ไม่เก็ตเลยนะ ใครเป็นพี่เธอไม่ทราบหืม เราอยู่ปอเดียวกันไม่ใช่เหรอเอิมก็จริงนะ เราเป็นแค่แฟนกันยังไม่ถึงเป็นสามีภรรยากัน ฉันงงคำถามนายจริงๆเลยโกลเด้น มีอะไรกันจ้ะสาวๆ เอิมไปเล่นหิมะกันเถอะ ฉันอยากจะเล่นจนจะขาดใจอยู่แล้วนะ อืมฉันให้แฟนฉันเข้าไปก่อนเลย ขับขึ้น เข้าลำบากจุง ดื้อหนาว เออ ต่อไปก็เถอะเออขับขึ้น เออฉันคิดว่าจะได้เข้าคนสุดท้ายแล้วสิ ลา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  เออสวยใช่ไหมเลยแต่หิมะน้อยไปหน่อยนะแต่ก็มีสีขาวโพลนบนพื้นเต็มไปหมดเลย รอกันด้วยสิไม่รอกันเลยอ่ะ ถ้าตกอีกก็ดีสิ เขาจะปล่อยหิมะกี่ทุกกี่นาทีนะ ก็ประมาณสักสิบนาทีใช่ปะฉันไม่รู้น่ะ นี่นี่นี่ไม่ทราบว่าเธอชื่ออะไรหรอแล้วอยู่ปออะไร ฉันอยู่มแล้วจ้า พวกเราก็อยู่มพวกเราอยู่มหก ใช่ฉันอยู่มหกฉันด้วย ทุกคนอยู่ห้องอะไรกันเหรอเพชรเพชรเพชร โอ้เรียนเก่งกันจังเลยนะ ฉันอยู่ห้องสามน่ะ อ๋อเธออยู่มหกทับสามโรงเรียนอะไรเหรอ โอ้ฉันไม่อยากพูด เนื้อลง โรงเรียนก่อนไม่ทักแล้วมันต่ำต้อยตรงไหนอะเจ๋งจะตายฉัน ฉันก็ จบมาจากโรงเรียนนั้นน่ะ จริงเหรอ จบตอนป หกนะ แล้วเธอตอนนี้เธออยู่โรงเรียนอะไรอะ สตีวิทสตีวิท สวนกุหลาบ โอ้มีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยอะ เฮ้อเจ๋งเป็นบ้า แล้วอยู่ห้องเพชรสามคนนี่ก็ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันใช่ปะ ใช่แล้วล่ะ นี่ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วเมื่อไหร่จะตกเพิ่มมาอีกนะ พูดปุ๊บตกปั๊บเลยฮะเจ๋งดี สงสัยมันเป็นระบบของเขาน่ะ นี่ถ้าเล่นเสร็จแล้วเธอพาไปดูบ้านของเธอได้ไหมเอิมเธอชื่ออะไรเหรอ การ์เด้นจ้ะโอ้ฉันชื่อเทรซี่นะ เทเลอร์โกลเด้น คุณนี่ก็หล่อเหมือนกันมีแฟนยังมีแล้วใครอ่ะ ข้างๆไอ้เทรซี่เย้ฉันเอง เทรซี่กับเทเลอร์นี่เป็นพี่น้องกันใช่ปะเป็นฝาแฝดกัน ฉันเกิดก่อนเขาสิบนาที ฉันเกิดหลังเขาสิบนาทีน่ะ แต่แค่ขนขนเขาเยอะกว่าฉัน เอิมงั้น เดี๋ยวฉันจะพาไปบ้านเรากันเลยแล้วกันนะ โอเค รอกันด้วยสิไม่เคยเห็นเรากันเลยอ่ะ เออชีวิตนี้มันสร้าง เหน็บหนาวไร้เดียงสาไม่มีใคร รักเลยใช่ไหมหิมะตกมาเพิ่มในเวลายังบังพันมานี้เนี่ย เฮ้ย หิมะ จิ๊บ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  ย่า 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 ฉันยังไม่อยากไปนะให้ฉันขอเล่นแป๊บหนึ่งหน่อยนะเพื่อนๆอืม ใครๆก็พูดอย่างนี้กันเลยนะอืม หนาว หลังจากเล่นเป็นเวลาหลายชั่วโมง อือหนาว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  เอิมหนูหนูจ๊ะนี่ก็หกโมงเย็นเย็นแล้วนะจ๊ะได้เวลาปิดของที่นี่แล้วจ้า อ้าวเหนือ ครับผมครับผม หนูเมื่อไหร่จะกลับจ้ะพี่จะได้ทำความสะอาดค่ะ โอเคเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย เก็บหิมะเข้าไปเก็บเก็บเก็บต้องรวบรวมก่อนสินะรวบรวม เก็บเก็บ โอ้เสร็จแล้วกลับได้ละ นอนละ เอิมนี่เหรอบ้านเธอทำไมบ้าน บ้านมันดูแปลกแปลกล่ะ ใช่แถมยังมีตั้งสี่ชั้นนะ สี่ชั้นก็ดีออกนะขอบใจที่ชมนะ งั้นดูทีวีไปก่อนนะ ปิด เดี๋ยวฉันไปเรียกแม่ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอใช่ฉันอยู่กับแม่ เอิมฉันอยู่คน สองคนเอ้ยสามคนนะ ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันหรอเอ้ยอยู่บ้านเดียวกันหรอใช่ พวกเราอยู่บ้านเดียวกันหมด โอ้ยดีจังเลยนะบ้านสวยแน่ๆเลยเดี๋ยวฉันมา งั้นเรียกพ่อมา